ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องมีหน้าที่หรือว่าที่เราเรียกกันว่า responsibility แทบจะทุกคนนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นการทำงาน การเรียนหนังสือ การทำกิจกรรมต่างๆ ที่มันดูดพลังกายแล้วก็พลังใจของเราไปนะครับผม และเวลาที่เราทำกิจกรรมพวกนี้นะครับ มันต้องดูดทั้งพลังกายพลังใจของเราใช่ไหมเราก็ต้องหาอะไรเพื่อที่จะมา recover นะครับ ก็คือการผ่อนคลายอะไรพวกนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวนะครับผมจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง หรือทำอะไรก็ตามนะครับ เพื่อผ่อนคลายชีวิตตัวเอง ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะมีวิธีการของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ผมเองก็ชอบทำอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือการออกกำลังกายครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเวทหรือว่าการ cardio นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายมันช่วยในเรื่องของรูปร่างแล้วก็สุขภาพนะครับผมอยากเป็นคนที่มีหุ่นที่ดี เป็นคนที่อยากมีอายุยืนนะครับผม แต่ให้พูดก็พูดเถอะครับผมว่า ตอนนี้ผมกับคนที่ดูอยู่เนี่ยก็คงจะมีปัญหาคล้ายๆกันใช่ไหม นั่นก็คือเราไม่มีเวลามาออกกำลังกายครับผม ลองคิดดูนะครับผมว่าบางคนทำงานตอน 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็นพวกนี้นะครับผมกว่าจะได้กลับบ้านมาเตรียมตัวเพื่อที่จะไปออกกำลังกายนะครับ มันก็ค่อนข้างเย็นแล้วใช่ไหมครับผม และในตอนนั้นนะครับผมคนมันก็เต็มยิมเต็มสวนสาธารณะไปหมดเลยเนี่ย มันทำให้มูดนะครับของเราเนี่ยไม่ได้อยากออกกำลังกายเลยนะครับผม เราก็จะข้ามไปออกพรุ่งนี้ก็ได้ ออกพรุ่งนี้ก็ได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดนะครับ เรา เลิกออกกำลังกายไปเลยนะครับผม แล้วเราก็วนกลับมาใหม่ ซึ่งถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปนะครับ เราจะ วนอยู่อย่างเงี้ยจนเราไม่มี progression หรือเราไม่มีพัฒนาการเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรให้มันเป็นกิจวัตรนะครับผม เราจะชอบทำทำหยุดหยุดเลิกเลิกอ่ะ หลายๆคนก็คงจะเข้าใจดีนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ผมมีวิธีการที่จะมา approach นะครับ หรือว่าเข้าถึงให้คุณนะครับผมเป็นคนที่ออกกำลังกายได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ไม่ได้บ่อยมากจนกินเวลาทำงานทำการหรือว่ากินเวลาในการใช้ชีวิตนะครับผมเป็นแค่วิธีการ approach ให้คุณสามารถออกกำลังกาย แล้วก็มีสุขภาพที่ดีได้โดยแบบ effective แล้วก็ใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะครับผม ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงนะครับผมไม่ได้อิงมาจาก งานวิจัยอะไรนะครับผมเป็นวิธีการที่ผมใช้อยู่นะครับ และมันได้ผลผมก็จะเอามาแชร์กับคุณผู้ชมนะครับผมซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นลองไปรับชมดูนะครับ สิ่งที่หลายๆคนนะครับมักจะทำผิดพลาดในเรื่องของการออกกำลังกาย นั่นก็คือเขาใช้เวลาในการออกกำลังกายมากเกินไปนะครับผมแล้วก็นานเกินไป อย่างเช่นบางคนนะครับออกกำลังกายไปยิมหรือว่าการ cardio เนี่ยการวิ่งอะไรพวกนี้นะครับทำแทบจะทุกวันเลยนะครับ ซึ่งขอบอกเลยครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้นะครับว่าร่างกายคนเราเนี่ยมันต้องมีการ recover นะครับเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมนะครับ และทำให้ performance ของช่วงเวลาถัดๆไปเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นคุณออกไปวิ่งแทบจะทุกวันเลยนะครับผม แล้วคุณจะให้ขาของคุณเนี่ยมันได้พักตอนไหนนะครับผม มันก็ต้องออกไปใช้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ มันก็จะเกิดอาการล้าอาการปวดนะครับทำให้ พัฒนาการของเราเนี่ยมันยิ่งช้านะครับ เผลอๆมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บด้วยนะครับ การยกเวทก็เหมือนกันนะครับ คงไม่มีใครไปเล่นอกแทบทุกวันทุกวันใช่ไหมครับผม เล่นอย่างนั้นทุกวันมันก็ล้า บางทีอาจจะบาดเจ็บอกฉีกอะไรขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องที่แย่มากนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับผมการออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเวทการ cardio นะครับผมขอให้จำเลขตัวนี้ไว้นะครับ เลข2นะครับผมนั่นคือออกกำลังกายอย่างน้อย 2 วันต่อสัปดาห์นะครับผมเช่นการเล่นเวท 2 วันต่อสัปดาห์เนี่ยก็เพียงพอต่อการสร้างกล้ามเนื้อสร้างรูปร่างแล้วก็ ในเรื่องของสุขภาพนะครับผมแล้วก็การ cardio ก็เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องทำมากกว่า 2 ครั้งก็ได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกใจนะครับผม แค่ว่าเลข2เนี่ย2วันต่อสัปดาห์ มันเป็นเลขที่เหมาะสมแล้วนะครับ มัน effective แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปทำมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าคุณเป็นคนที่เวลาค่อนข้างรัดตัวนะครับ สำหรับคนที่ยุ่งมากๆนะครับผมแล้วไม่มีเวลาที่จะออกไปข้างนอกเลย แบบเลิกงานปุ๊บตรงดิ่งกลับบ้านเลยนะครับผมก็ขอแนะนำให้ออกกำลังกายอยู่บ้านนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายอยู่บ้านเนี่ยหลายๆคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เช่นพวกการ body weight การ cardio อยู่บ้านพวกนี้นะครับ เช่นการ body weight นะครับก็พวกดึงข้อวิดพื้นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันอาจจะยากไปสำหรับคนบางคนนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ นั่นก็คือหาซื้อยางยืดออกกำลังกายมาออกกำลังกายที่บ้านนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายางยืดนะครับมันเล่นง่ายและมันก็สามารถออกกำลังกายได้แทบจะทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับผมอีกทั้งมันยังราคาไม่แพงด้วย ส่วนในเรื่องของการ cardio เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณมีพื้นที่ในบ้านมากพอนะครับ ก็ลองเดินวนๆรอบบ้านดูนะครับผมหรือถ้ามีพื้นที่น้อยนะครับ ก็ออกไปเดินตามสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านก็ได้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกใจของคุณด้วยนะครับผมว่าจะทำยังไงนะครับผมแล้วแต่ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายอยู่บ้านนะครับ ผมจะออกข้างนอกซะมากกว่า ซึ่งคุณผู้ชมมีวิธีการยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ แต่สิ่งที่อยากแนะนำนะครับ พยายามอย่าไปดูคลิปออกกำลังกาย 5 นาที 6 นาทีที่บอกว่าปั้นหน้าท้องสร้างซิกแพคภายใน 1 อาทิตย์อะไรเงี้ย มันไม่ค่อย realistic นะครับ มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ พยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับ ควบคุมอาหารให้ดีนะครับ อันนี้มันจะ work มากกว่า ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ยุ่งสุดๆ จนแบบว่าเลิกงานมาเที่ยงคืน ออกไปทำงานตอนเช้าอีกแล้วอะไรพวกนี้นะครับ <laughs> ชีวิต สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คนประเภทนี้นะครับ นั่นก็คือการกินให้ดี นอนให้ดี แล้วก็พยายามทำกิจกรรมให้หลากหลายนะครับ กินให้ดีหลายๆ คนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็คือกินอาหารให้ครบ 5 หมู่อะไรพวกนี้นะครับ โปรตีนต้องถึง ไขมันต้องดี คาร์บก็ต้อง โอเคนะครับ ผมพยายามกินอาหารให้หลากหลายประมาณนั้นนะครับ นอนก็พยายามนอนให้มีคุณภาพนะครับผมหลายคนนะครับคิดว่าต้องนอน 7-8 ชั่วโมงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ อันที่จริงนะครับ พยายามนอนให้มันคุณภาพดี เช่นการตื่นมาปุ๊บโอ้รู้สึกว่ามันสดชื่นนะครับ มันไม่ค่อยง่วง มันไม่ค่อยล้านะครับ นั่นคือมันโอเคแล้วนะครับ ส่วนทำกิจกรรมให้หลากหลายนะครับผม ถ้าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายไม่ค่อยได้นะครับผมไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็พยายามทำกิจกรรมให้หลากหลาย เช่นปกติเป็นคนที่ขึ้นลิฟต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ก็พยายามเดินขึ้นบันไดแทน หรือเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ก็พยายามปลูกต้นไม้ก็พยายามเดินแกว่งแขนอะไรครับพวกนี้นะครับ มันช่วยจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบ อะไรของมึงว่าแบบกูต้องทำท่าพวกนี้อะไรพวกนี้ด้วยคือร่างกายเนี่ยยิ่งเราขยับนะครับเลือดเนี่ยมันยิ่ง flow นะครับ มันทำให้ระบบไหลเวียนต่างๆนะครับผมถ้าให้พูดสั้นๆก็คือยิ่งคุณขยับตัวเยอะนะครับผมสุขภาพคุณก็จะดีตามนะครับ ซึ่งผมอธิบายอะไรพวกนี้นะครับไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ข้อนะครับที่มาแนะนำในวันนี้นะครับ ซึ่งถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า จะมีคลิปหน้าหรือเปล่าวะ โอเคครับ สวัสดี